มันไม่มีใครที่เริ่มต้นอะไรมาแล้วได้เงินมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่จะทำให้เขาไปต่อได้แล้วสู้ต่อได้ เพราะว่าเขาใจรักไงเหตุผลหลักๆเลยนะ อันดับแรกเลยที่คนไม่สำเร็จ เพราะว่าเขามองแค่ว่ามันคืออาชีพที่ทำง่าย มันไม่ใช่ครับ สังคมในปัจจุบันนี้เราห้ามใครไม่ได้ คนที่ดูอ่ะดูพันคนดูหมื่นคนดูแสนคนก็คือ100,000โค้ชแต่ความจริงเขารู้จริงหรือเปล่า สวัสดีครับผมอองตวน ปินโตครับ
นิ่งขับ เอ้าน็อกฮะ แย่แล้วฮะทางโลจิเด็กโมนะครับโดนอองตวน ปินโตอยู่เหนือกว่าข้างบนนะขึ้นมา เล่นข้างบนแล้วส่องเห็นหมดนะครับตอนนี้ เจอแน่นอนแล้วยกไปหนึ่งกิฟฟี่แล้วพีซีเบนเรียบร้อยครับ โอ้ เป็นทางด้านของอองตวน ปินโตครับตีทีมแขกรับเชิญของเราวันนี้เดือดจริงๆครับ
ปัจจุบันไม่ได้เป็นนักมวยแล้ว ปัจจุบันก็ทำงานในวงการบันเทิงแหละ จริงๆก็ยังอยู่ในแวดวงวงการมวยอยู่แหละ แต่ว่าก็ทำหลายอย่าง ทำธุรกิจด้วย แล้วก็วงการเกมไปด้วย จุดเริ่มต้นเราอาจจะเริ่มต้นเหมือนคนอื่นๆ ที่เราเป็นคนเล่นเกม แล้วก็มาเป็นนักแข่ง แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นเจ้าของสังกัดเกม เป็นเจ้าของสังกัดปินโตเกมมิ่ง การเริ่มต้นของปินโตเกมมิ่งคืออองตวนก็จะเล่นกับเพื่อนๆ มีน้องๆที่เข้ามาเล่นด้วยอะไรด้วย เป็นเรื่องปกติ พอวันหนึ่งที่เราได้เจอเกมออนไลน์ที่มันตรงกับเราที่รู้สึกว่ามันเป็นการแข่งขันแล้วเราเริ่มแข่ง มันไปแข่งเฉยๆไม่ได้ มันต้องมีชื่อทีม เราชื่อปินโตงั้นก็ปินโตเกมมิ่งไปแล้วกัน แล้วก็เริ่มจากแข่งเองส่งทีมเอง ในช่วงแรกที่แข่งมันค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ ก็เลยมีเด็กๆที่เล่นเกมอื่นๆเนี่ยเขาเข้ามาสมัครเหมือนมันมาเสริมเป็นอีกทีมนึงอีกทีมนึงอีกทีมนึงในตอนนั้นในช่วงเริ่มต้นมีประมาณ 4 5 6 เกมที่เข้ามาทำเลย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราได้เป็นสังกัดโดยที่เรายังไม่รู้ตัวเลย แล้วก็ค่อยปั้นเด็กขึ้นมาในแต่ละเกมแต่ละเกมอะไรแบบนี้
เดินนะพี่ <laughs> เฮ้ยใครยิงมาบ้าน เอ้ย ประตูนี้
ตาย พอวันหนึ่งที่เราเริ่มสัมผัสกับคำว่า e-sport หรือการแข่งขันเกมเราอยากเข้าใจมันจริงๆว่ามันเป็นยังไง ก็เลยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้น ปรากฏว่ามันเลยกลับกลายเป็นอะไรบางอย่างที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วตัวเราเองก็รู้สึกมีความสุขที่แบบมีเด็กหลายๆคนที่เขาอาจจะรู้สึกว่าถ้าเขามาอยู่กับเราเขาอาจจะได้โอกาส ซึ่งเราในตอนนั้นก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ เพราะเราก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะปั้นใครหรือว่าจะทำให้ใครดังหรอก แต่เราคิดแค่ว่าเขาอยากจะเข้ามา เราก็พยายามที่จะช่วยเขาในจุดที่เราสามารถช่วยเขาได้คนเก่งมันมีเยอะนะ แต่ว่าคนเก่งอาจจะยังไม่มีโอกาส ในฐานะที่เราอาจจะโตกว่า รู้จักคนหลายคนมากกว่า แล้วก็อาจจะเซตระเบียบ เซตระบบว่าเขาอยากจะเป็นนักแข่ง เขาควรจะเป็นยังไง ไปแข่งกับรายการไหน ให้เขาได้มีโอกาสได้โชว์ศักยภาพ ให้เขาได้มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง ในสิ่งที่เขาเชื่อว่าจะเป็นอาชีพให้เขาได้ จากที่เขามาใหม่ๆ อาจจะแค่รักในการเล่นเกม แต่ทำยังไงให้เขาได้เป็นนักแข่ง ทำยังไงให้เขาได้มีมุมมองในแบบคนที่ซ้อมกีฬาแข่งกีฬาไม่ใช่แค่เล่นเกมธรรมดา เราติดเกมหรือว่าเราพร้อมจะเป็นนักแข่งมันวัดกันจากอันดับแรกเลยคือเวลาเราเล่นเกมทุกครั้งเนี่ยเป้าหมายในการเล่นของเราคืออะไรสมมุติว่าเราเล่นแล้วเราแพ้ทุกครั้งมันต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าทำไมเราถึงแพ้อันนี้คืออันดับแรกคือจุดแรกที่จะทำให้จากคนเล่นเกมธรรมดาเขาจะสามารถเก่งได้ต่อมาเนี่ยคืออองตวนว่ามันต้องแยกแยะให้ถูกว่าซ้อมเกมกับเล่นเกมมันต่างยังไงเมื่อไหร่ที่เราใช้คำว่าซ้อมเนี่ยซ้อมมันมีเป้าหมายต่อจากคำว่าซ้อมมันคือการแข่งมันต้องคิดแล้วว่าไอ้ที่เราทำอยู่ตอนนี้เราทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อการแข่งขันเข้ามาแข่งขันเพื่อชนะการจะเป็นนักกีฬานะเรามองว่าเมื่อมีการแข่งขันมันก็คือเหมือนกีฬาอย่างหนึ่งมันต้องมีหัวใจของนักกีฬามันต้องมีความคิดของนักกีฬามันต้องมีความอยากเอาชนะเหมือนนักกีฬาองค์ประกอบมันเยอะคนเล่นมันมีเยอะแยะแต่คนที่จะไปข้ามเส้นนั้นคำว่าเล่นกับแข่งนั้นมันต่างกันมากและไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นได้
มีหลายคนไหมที่ล้มเลิกความสำเร็จไปตั้งแต่เนิ่นๆ
การเริ่มต้นของการเป็นนักแข่งเกมหรือว่ากีฬาอะไรก็แล้วแต่ต้องเริ่มต้นมาจากใจรักก่อนมีคนที่ท้อก่อนเยอะไหมเยอะสิ่งแรกที่คนเข้ามาเขาจะเข้ามาเพราะเขาคาดหวังว่าเขาจะได้เงินเพราะฉะนั้นถามว่าอะไรที่ทำให้เขาท้อก็เรื่องนี้ไงมันไม่มีใครที่เริ่มต้นอะไรมาแล้วได้เงินมันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่จะทำให้เขาไปต่อได้แล้วสู้ต่อได้เพราะว่าเขาใจรักไงต่อให้วันนี้เขาต้องทำฟรีเขาก็ยอมต่อให้วันนี้เขาต้องทำเพื่อโอกาสเขาก็ยอมเพราะเขามีเป้าที่มันใหญ่กว่าเงินเหตุผลหลักๆเลยนะอันดับแรกเลยที่คนไม่สำเร็จเพราะว่าเขามองแค่ว่ามันคืออาชีพที่ทำง่ายมันไม่ใช่ครับผมมีเด็กในสังกัดที่เข้ามานะเขามาอยู่กับผมเกือบ2ปีไม่เคยได้เงินแม้แต่บาทเดียวจนกระทั่งวันหนึ่งทุกอย่างมันพร้อมมันสำเร็จเขารับและเดือนละแสน200,000 300,000ต้องเข้าใจว่าอายุของนักกีฬาอีสปอร์ตอ่ะมันสั้นแล้วมันมีเวลาที่จะเก่งค่อนข้างน้อยเกมออกมาปุ๊บคุณมีเวลาเต็มที่เลยผมให้เลย6เดือนปีหนึ่งเต็มที่ที่จะเก่งเพราะถ้าคุณไม่ได้เก่งภายในระยะเวลานี้อายุของเกมเกมหนึ่งเรามองว่ามันประมาณ3ถึง5ปีที่มันจะสามารถทำเงินได้ก่อนที่เกมใหม่ๆจะออกมาเกมที่อยู่ในกระแสมากกว่านี้จะออกมาเพราะฉะนั้นคุณมีเวลาน้อยมากที่จะเก่งและในระยะเวลานี้คุณจะทำได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้อก็เป็นไปได้อองตวนในฐานะคนที่สร้างนักกีฬาที่เป็นเจ้าของสังกัดอองตวนว่ามันคือหน้าที่ของตัวเราเองที่เราจะบอกทุกจุดแล้วพูดความจริงกับเด็กที่เข้ามาเราไม่ได้ขายฝันเราไม่ต้องขายฝันอีกต่อไปเราไม่ต้องไป convince คนทั้งโลกว่ามันดีอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นแต่เราต้องคุยด้วยเหตุผลจริงๆกับเด็กที่มีความฝันอยากจะทำอาชีพนี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้นะเราต้องมองให้ตรงแล้วมองให้จริงว่ามันจะประสบความสำเร็จทันทีทันควันมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว การเครียดของการแข่งขันนะอองตวนว่าในทุกๆกีฬาอันดับแรกเลยมันเกิดจากการวิพากษ์วิจารณ์ของคนดูมันเป็นสิ่งที่เวลา you sign up ว่า you จะเป็นนักกีฬาเนี่ย you ต้องคิดทันทีว่า you กลับกลายเป็นคนสาธารณะที่คนเขาจะวิพากษ์วิจารณ์แล้วเราจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ทันทีผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคนเขาทำเต็มที่ทำดีที่สุดทุกๆครั้งสมมติวันนี้ผมตั้งใจเต็มที่เลยแต่คนมาบอกว่ามันไม่ดีความรู้สึกที่เราคิดทันทีคือผมทำดีที่สุดแล้วนะ แต่ดีที่สุดมันยังดีไม่พอแล้วมันก็เลยกลับกลายเป็นความรู้สึกที่มันโอ้โหมันโหดร้ายมันเหนื่อยเหลือเกินแล้วปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า e-sport มันก็คืออยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต แล้วยอดคนดูมันพุ่งแบบมหาศาลการวิพากษ์วิจารณ์มันเยอะคอมเมนต์มันเยอะมันขึ้นอยู่กับคนดูทุกอย่างอองตวนเชื่อว่านักกีฬาหลายคนอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะรับในสิ่งนี้อย่างมีเด็กบางคนที่เขาอาจจะ stream เกมปกติมีคนดูเขา5คนแต่วันนี้เขาต้องมาลงทัวร์นาเมนต์ที่คนดูหลักแสนโอ้โหคอมเมนต์เป็นหมื่นๆคอมเมนต์มันจะรู้สึกกระทบหนักมากเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมกับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งหลักๆที่ทำให้นักกีฬาเนี่ยสำหรับหลายคนเครียดและเครียดหนักมากไม่นับเรื่องความกดดันของหัวหน้าทีมของการแข่งขันเงินรางวัลอันนี้มันเป็นเรื่องความกดดันทั่วไปของกีฬาใครต่อใครที่อยู่ในการแข่งขันก็จะต้องอยากทำให้ดีอยากทำให้ดีเพื่อทีมอยากทำให้ดีเพื่อตำแหน่งตัวเองเพราะถ้าวันนี้คุณ perform มาไม่ดีคุณก็อาจจะโดนเด้งออกมันเป็นเรื่องปกติอองตวนเชื่อว่ามันเป็นองค์ประกอบทั้งหมดที่มันน่าจะเป็นความเครียดของนักกีฬามากที่สุดสังคมในปัจจุบันนี้เราห้ามใครไม่ได้เปลี่ยนความคิดคนไม่ได้ครับคนเขาอยากจะคอมเมนต์เขาอยากจะพูดอะไรมันเป็นสิทธิ์ของคนจะมองว่าเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ในแบบที่เขาดูและการดูกีฬาเนี่ยมันคือเสน่ห์มันคือความสุขของคนดูกีฬาแล้วเราจะจัดการยังไงกับตัวเองอันนี้ต่างหากที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำมันคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบตัวเองในเมื่ออย่างที่บอกว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วอองตวนว่าเราต้องถอยตัวเองออกมาเราเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นยังไงภายในทีมรู้ดีที่สุดคนที่ดูอ่ะดูพันคนดูหมื่นคนดูแสนคนก็คือ100,000โค้ชแต่ความจริงเขารู้จริงหรือเปล่าเขารู้ทั้งหมดหรือเปล่านี่ในบ้านอ่ะคนที่รู้โค้ชรู้เพื่อนร่วมทีมรู้เพราะฉะนั้นพยายามอยู่กับ professional อยู่กับความคิดของคนที่รู้จริงคนที่เชียร์เป็นเรื่องของการเชียร์คนที่จะคอมเมนต์เรื่อง performance เรารับฟังได้นะแต่อย่าให้มันมาเป็นสิ่งที่มันกระทบตัวเองทั้งหมดเลยให้มันเป็นความแข็งแกร่งที่เราอยากจะเอาชนะมากกว่า
ช่วยอธิบายเกี่ยวกับ TTG Foundation หน่อยครับว่ามันคืออะไรครับ
อองตวนเชื่อว่าคนเราเนี่ย take ก็ต้อง give back เราได้ take อะไรบางอย่างจาก วงการนี้แล้วเราต้องมีอะไรที่จะ give back เราทำ foundation นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้ไปตอบแทนได้ไปช่วยสอนตามมหาลัยตามโรงเรียนให้โอกาสกับคนอื่นๆที่เรียกว่าเด็กคนนี้อาจจะมีฝีมือแต่อาจจะไม่มีอุปกรณ์เราก็ได้ทำ foundation นี้ขึ้นมามีคนที่เข้ามาสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเราได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อเรียกว่าเป็นการตอบแทนหรือว่าเป็นการต่อยอด e-sport ให้กับคนที่รักในการเล่นเกมถ้าสมมติว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาอยู่กับเราเราปั้นตั้งแต่วันแรก เขาไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรแล้ววันนึงเขาเก่งแล้วเขาไปอยู่ที่อื่นผมบอกอย่างนี้ว่าการทำทีมสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่ามันคือธุรกิจหลักของผมที่จะทำให้ผมรวยผมมีรายได้ผมทำสิ่งนี้เพราะว่าผมรักสิ่งนี้ผมอยู่กับวงการเกมตั้งแต่ใครต่อใครที่มองวงการเกมแล้วรู้สึกว่าโหเกมเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราให้ในสิ่งที่เราให้ได้ให้ประสบการณ์ให้มุมมองให้เขาได้เติบโตและบอกทุกคนเสมอว่าถ้าวันหนึ่งน้องเขามีโอกาสที่ดีกว่านี้ถ้าวันหนึ่งน้องเขาโตพอเขาแข็งแรงพอที่จะไปในทีมใหญ่หรือในสังกัดใหญ่ๆในประเทศหรือต่างประเทศไปเลย เราจะดีใจมากเลยว่าโหวันหนึ่งเขาเคยอยู่กับเราแล้ววันนี้เราเห็นความสำเร็จของเขานี่คือความสุขของผมที่ผมได้ทำอีสปอร์ตไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยมึงมาอยู่กับกูมึงต้องอยู่จนตายไม่ใช่ความสุขของเราคือได้เห็นน้องๆเขาเติบโตวงการ PUBG ถ้าใครที่ติดตามจริงๆจะรู้เลยว่าโปรลีกเนี่ยผมให้เลย 20% ของผู้เล่นในโปรลีกที่เป็นตัวท็อปอ่ะต้องเคยผ่านทีมผมมาก่อนแล้วผมรู้สึกดีใจและภูมิใจมากเวลาผมเห็นทีมใหญ่ๆที่อยู่แบบระดับโลกในปัจจุบันนี้ว่าน้องคนนี้เขามาอยู่ในทีมผมตั้งแต่เขา no name เลยตั้งแต่ไม่มีใครรู้จักเขายังต้องสอนให้เขาคิดเลยเพราะยังคิดไม่เป็นแต่ปัจจุบันนี้โอ้โหดูดิเขายิ่งใหญ่แล้วผมจะดูด้วยความภูมิใจเวลาผมดูแข่งทุกวันนี้ดูด้วยความภูมิใจว่าโอ้โหดูสิดูการพัฒนาการของน้องคนนี้คนนู้นคนนั้นเหมือนที่ สังกัดหลายๆสังกัดเขาทำกันรู้สึกว่านี่คือความสุขของผมในฐานะหัวหน้าสังกัดมากกว่า